สวัสดีครับครูพิเศษ ปิ่นเกตุครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องวรรณกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับในช่วงที่2ครับช่วงนี้จะขอยกวรรณกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยามาเล่าให้ฟังนะครับก็คือเรื่องลิลิตพระลอครับ ลิลิตพระลอนี้เป็นวรรณกรรมเก่าสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับซึ่งเราก็ยังสันนิษฐานกันว่าใครเป็นผู้ประพันธ์นะครับเพราะท้ายของโคลงในโคลงบทที่659นะครับเอ่ยคำว่าจบเสร็จมหาราชเจ้านิพนธ์ ยอยศพระลอคน หนึ่งแท้นะครับ แล้วก็กลอนบทที่660ครับก็บอกว่าจบเสร็จเยาวราชเจ้าบรรจง กลอนกล่าวพระลอยงยิ่งผู้นะครับฉะนั้นผู้แต่งก็มีสองคนคือมหาราชเจ้านิพนธ์นะครับกับจบเสร็จเยาวราชเจ้าบรรจงนะครับแสดงว่า พระเยาวราชในสมัยอยุธยาตอนต้นซึ่งจะเป็นเจ้านายพระองค์ใดเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้นะครับแต่งถวายพระเจ้าแผ่นดินและพระเจ้าแผ่นดินก็โปรดเกล้าให้ประชุมกวีเกลากลอนกันอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นวรรณกรรมสมัยอยุธยาตอนต้นครับเรื่องพระลอเนี่ยเนื้อเรื่องโดยย่อๆก็มีอยู่ว่ากล่าวถึงพระรอซึ่งเป็นกษัตริย์ทางเมืองเหนือเนี่ยนะครับ ผู้มี ความงดงามนะครับและก็ความเก่งกล้าสมชายชาตรีนะครับพระลอมีมเหสีอยู่แล้วคือนางลักษณวดีนะครับ และก็อีกเมืองหนึ่งนะครับ ก็มีพระราชบุตรีอันงดงามนะครับชื่อพระเพื่อนกับพระแพงนะครับพระเพื่อนกับพระแพงเนี่ยได้ยินพวกชาวบ้านเนี่ยขับกลอนกล่าวชมโฉมพระรอนะครับว่ารอยรูปอินหยาดฟ้ามาอาองค์ในล่าแหล่งให้คนชมแลรือนะครับซึ่งไอ้กลอนบทนี้ก็เป็นต้นเขา นะครับโคลงบทนี้เป็นต้นเขาให้ มีการแต่งเพลงไทยลูกทุ่งยอยศพระลอนะครับที่ขับร้องโดยคุณชินกรไกรลาศที่เป็นที่รู้จักกันดีเนี่ยก็เอาโคลงบทเนี้ย มาเป็นเกริ่นนำนะครับแต่ว่าอันอื่นๆเนี่ยเขาก็แต่งต่อกันไปนะตามแบบเพลงลูกทุ่งนะครับทีนี้พระลอเนี่ยพอพระเพื่อนพระแพงได้ยินนะครับ เขาขับโคลงชมโฉมพระลอก็ให้หลงไหลได้ปลื้ม นะครับถ้าเรียกอย่างคนสมัยใหม่ก็ต้องเรียกพวกเหมือนติ่งดาราเกาหลีอะไรประมาณนั้นนะแต่ยุคนั้นไม่มีดาราเกาหลีมีพระลอนี่เป็นไอดอลของยุคนะครับผลปรากฏว่าพระเพื่อนพระแพงเนี่ยก็ให้เคลิบเคลิ้มอยากเห็นหน้าพระลอเหลือเกินว่าจะหล่อสมคำเล่าลือไหมถึงกับเป็นไข้ใจ นะครับพี่เลี้ยงถามว่าเป็นไข้เจ็บป่วยข้าวปลาไม่อยากกินนะเพราะอะไรนะครับ พระเพื่อนพระแพงก็ตอบพี่เลี้ยงซึ่งโคลงบทนี้ใครๆก็มักจะท่องกันได้นะครับเนื่องจากครูภาษาไทยมักจะบังคับให้ท่องเพราะว่า มีคำเอกและคำโทครบนะครับโคลงที่ พระเพื่อนพระแพงตอบพี่เลี้ยงก็คือว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผื่อ นะครับคือพระเพื่อนพระแพงย้อนว่าเขาชมโฉมใครล่ะ ไม่ได้ยินเลยหรือไงนะครับแปลเป็นง่ายๆนะ สองพี่เลี้ยงเนี่ยหลับอยู่ป่ะถึงไม่ได้ยินที่เขาขับโคลงชมโฉมใครเนี่ยคิดเอาสินะครับอย่ามาถามฉันนะครับพี่เลี้ยงนางรื่นนางโรยก็โอ๋เลยที่แท้เขาขับโคลงเรื่องพระลอกันให้ทั่วเมืองนี่เองนะครับ ว่าแล้วสองพี่เลี้ยงก็ไปติดต่อปู่เจ้าสมิงพรายนะครับให้ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยเสกไก่ ขออภัยยังขั้นแรกไม่ได้เสกไก่เสกหมาก ลอยข้ามฟากไปตกที่เมืองพระลอพอพระลอหยิบหมากเสกกินเข้าไปให้คลุ้มคลั่งคิดถึงสองสาวรันจวนใจจะออกมานะครับทางเมืองพระลอท่านพ่อท่านแม่ก็แก้มนต์คาถากันใหญ่สุดท้ายรอดจากมนต์คาถา นะครับทีนี้ พระลอก็หายเจ็บหายไข้แล้วก็เลยขอมาเที่ยวนะครับประพาสป่าให้สบายใจ นะครับพี่เลี้ยงนางรื่นนางโรยก็ทำของใส่พระลออีกโดยให้ปู่เจ้าสมิงพรายเสกไก่ให้พระลอตามนะครับทำไมพระลอต้องตามไก่ เพราะพระลอไม่ได้อยากกินไก่แต่มันเป็นไก่ลักษณะดีตามความเชื่อของไทยนะครับ ไก่ที่ในคำร่ายบอกว่าสร้อยแสงแดงพระพายขนเขียวลายระยับปีกสลับเบญจรงค์เลื่อมลายยงหงสบาทขอบตาชาติพระพิงสิงคลิ้งงอนพรายพันธุ์มันคือลักษณะการบรรยายของไก่บ้านกลางหรือไก่พิษณุโลกที่เรารู้จักที่เรียกว่าพระเจ้าหาพระองค์เนี่ยแหละมันคือลักษณะไก่ชนที่ดีพระลอจะจับไก่มาตีว่างั้นเถอะ นะครับก็เดินตามไก่ไปจนพลัดหลงเข้าไปในอุทยานของพระเพื่อนพระแพงแล้วก็ได้พบสองสาวแล้วก็ได้บอกความในใจกันแล้วก็รักกัน นะครับซึ่งวรรณคดีเรื่องนี้ถ้าใครเป็นผู้ชายนี่ต้องอิจฉาพระลอแน่นอนแหมมีความรักสองสาวในคราวเดียวนี่แสนจะหวานชื่นรื่นรมแต่ชีวิตรื่นรมของพระลอก็มีได้ไม่นานครับ เจ้าย่านะครับเมืองของป้องเข้าใจว่าเมืองพระลอกับเมืองของพระเพื่อนพระแพงเนี่ยเขาเป็นศัตรูกันลบลาฆ่าฟันมาตั้งแต่ครั้งก่อน เจ้าย่านะครับซึ่งเป็นแม่ของอดีตกษัตริย์องค์กรนะครับ ถูกเมืองพระลอเนี่ยฆ่ากษัตริย์องค์กร สวรรคตเจ้าย่าก็เลยอาฆาตแค้นเมืองพระลอเพราะรู้ว่าไอ้ลูกของเมืองตรงกันข้ามเนี่ยหลุดเข้ามาแถมมาได้กับหลานสาวเราเป็นการเยาะเย้ยจึงให้คนธนูล้อมยิงพระลอพระเพื่อนพระแพงนะครับนางรื่นนางโรยพี่เลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงก็ออกโรงปกป้องในแก้วในขวัญพี่เลี้ยงของ พระลอก็ออกโรงปกป้องทั้งสี่บ่าวก็ยอมตายแทนนายนะครับพอทหารบุกเข้ามาได้พระลอและพระเพื่อนพระแพงก็ลุกขึ้นฮุดสู้แต่ก็สู้ทหารที่รายล้อมไม่ได้ นะครับทหารรุมกันเอาธนูยิงจนสิ้นพระชนทั้งพระลอและพระเพื่อนพระแพงนะครับ ฝ่ายพ่อของพระเพื่อนพระแพงซึ่งดูจากวรรณคดีเนี่ยน่าจะไม่ใช่พระโอรสของเจ้าย่านะครับชะรอยว่าจะเป็นเจ้านายที่มารับราชสมบัติแทนนะครับพระราชบุตรของเจ้าย่าที่สิ้นพระชน นะครับ พ่อของพระเพื่อนพระแพงนะครับก็ ออกอุบายเลยว่าคนฆ่าลูกฉันเนี่ยต้องได้รับการทดแทนเรียกเลยว่าทหารคนไหนมาเข้าลุมฆ่าพระลอเนี่ยมารับรางวัลเลยมันเป็นศัตรูกับเรา นะครับพวกทหารก็หลงเชื่อก็มารับรางวัลนะครับแล้วก็แถมแฉให้ดูด้วยว่าเจ้าย่าเนี่ยแหละคนสั่งการ นะครับพ่อของพระเพื่อนพระแพงก็ให้สังหารเจ้าย่าและฆ่าทหารทั้งปวงที่ทำร้ายลูกชายทำร้ายลูกเขยและลูกสาวทั้งสองของตนให้ตายตกไปตามกัน แล้วก็จัดงานถวายพระเพลิง ให้พระลอเอาพระศพใส่โลงนะครับ คือเอาพระเพื่อนพระแพงและพระลอเนี่ยรวม3องค์ลงโลงเดียวกัน นะครับในแก้วก็นางรื่นในขวัญก็นางโลยต่างคนก็อีกสองคู่ก็อีกสองโลงแล้วก็เผาศพ ไปพร้อมกันปิดตำนานรักของพระลอแต่เพียงเท่านี้ นะครับซึ่งวรรณกรรมเรื่องนี้ที่คนนิยมคือมันเป็นวรรณกรรมโรแมนติกนะครับอ่านแล้วให้เคลิบเคลิ้มบันเทิงใจ แล้วก็นะครับ ข้อดีของเรื่องพระลอนะครับลิลิตพระลอเนี่ยคือคำศัพท์นะครับเป็นคำศัพท์ที่ไม่ยากเกินไปนักถ้าเทียบกับลิลิตร่วมสมัยด้วยกันนะครับอย่างเช่น ลิลิตยวนพ่ายเนี่ยยังถือว่ามีคำศัพท์ยากกว่าฉะนั้นก็ขอแนะนำว่านะครับเยาวชนคนไทยท่านใดเนี่ยฟังเรื่องย่อๆแล้วนึกอยากอ่านบทประพันธ์เต็มๆลองไปอ่านดูครับวรรณกรรมไทยไม่ยากเกินที่จะศึกษาหาความรู้ครับ สำหรับช่วงนี้ก็คงต้องพักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอรับฟังในช่วงหน้านะครับสวัสดีครับ